ทีทีนึงโอ้โหหน้าสะบัดตีนึงโอ้โหหน้าสะบัดเลยเตะเข้าไปโอ้โหเตะเข้าไปอีก ที่แบบไม่สมทานครับแค่นี้เตะเข้าไปอีกเข้าที่ยอดหน้าครับ โอ้โหเล่นไปเล่นมากินพี่ชื่นใจอะฮะ โอ้ยขี่มันก็แสบแท้โอ้ยสะใจบัวกินขี่กู สะใจบัวกินขี่ครับโอ้ยกินขี่พี่ โอ้ยรู้ถึงอะไรถึงนั่นนะครับมีทุกเหตุการณ์ของบัวบานให้ดูเลยโอ้ยสะใจเด้มีคนกินขี้ฉันสะใจเด้ โอ้ยขี่ก็เหม็น แต่ว่ามีคนกินน่ะนะ ไม่สวยอะแต่มีคนกินอีด้วย โอ้ยให้บัวมึงแสบบัวขี่กูบัว มึงก็กินมาบัว หึ บัวบัวกินไปได้แสบเลยบัว พอเสือกินบ่เออเอาเลยลูก มันแสบเด้บ่แสบจะกินเฮ็ดหยังอ๋อไม่เอาอะ กินได้ไงครับ อ่า ขอหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง มันก็สีขมขมอมหวาน มีจุลินทรีย์และจกบาส <laughs> มีจุลินทรีย์และโตบาซิลัสคาเซอิอะไรนะ นั่นมันเล็กอะไรนะ นั่นมันอะไรวะบีทาเก้น โอ้โห โอ้ย เหี้ยบ้านกูจะขึ้นสิกาจกปากมึง เหี้ยไม่กล้าลูบหัวเอ้ยไม่กล้าลูบปากน้องนะครับมันกินขี้ฉัน ฉันคือสกล้าจับมันล่ะ โอ้ ชื่นกูหักมึงเด้อ คันบ่หักกูบ่กินขี้มึงดอก แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าพ่อเสือรักใครพ่อเสือก็กินขี้เขานะ แม่ก็พูดไปได้นะบัว เอฟ ซี สนใจกินกับบัวไหมสักหนึ่งอึ ชื่น อย่าไปเล่นลูกชื่น โอ้ เล่นไปเล่นมากินขี้กันซะงั้น โอ้โห เออ เออยังมีดมครับ มีน้ำซุปให้ด้วย ไม่ใช่ว่ากินธรรมดานะมีซุปให้ด้วย ซุปแหม เอาไม่ไม่เก็บตกให้หมดล่ะทำไมกินแค่นั้นน่ะลูก แค่นี้ก็จะอ้วกแล้วครับผม แล้วกินไปทำไม มันเป็นสัญชาตจักรยานเอ้ยสัญชาตญาณแน่ อืม อ๋อทำใจไม่ได้ กินไปแล้วถึงกับนิ่งเลย ถึงกับนิ่งเลย ไปบ่เป็นเลยฮะ ไปไม่เป็นเลยฮะ อืม ชิน ชินนะเอ้ย หยอกกันนะครับ ไม่มา ไม่มากวนผมดูอะหยอกกัน คือไม่มากวนผมยังไงครับ ไม่มาโยนนั่นโยนนี่ให้ผมไง แสบบ่บัวไปกินอึกูมึงแสบบ่ ว้ายแสบกันละว้าย กลายเป็นอาหารแรงได้อยู่ กินอีกบ่หือ มึงอย่ามา อึไก่กูเด้อชื่น มึงอย่ามาอึกูเด้อ เป็นสุภาษิตอีสานนะครับ มึงหักมันหลายมึงไปกินขี้มันโลดนะครับเป็นภาษาอีสานนะนี่แหละครับบัวบาน หักชื่นใจหลายครับ อาจจะเฮ้ย อืมอาจจะเฮ้ย อืม อืม เดี๋ยวนะครับ อาจจะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เตะโอ้โห ยอดครับ เตะ โอ้ยบัวบานกำลังแง่โคยกขาซ้ายขึ้นมาใส่ไปที่ทีนึงโอ้โหหน้าสะบัดเตะนึงโอ้โหหน้าสะบัดเลยเตะเข้าไปโอ้โหเตะเข้าไปอีก ที่แบบไม่สมทานครับแค่นี้เตะเข้าไปอีกเข้าที่ยอดหน้าครับ โอ้โหเสียงงากระเด็นเออเสียงงาชื่นกระแทกพื้น ชื่นบอก มึงมีแห้งสำนีบ่บัว มึงหันหน้ามานี่มึงเตะมึงนะ โอ้ย แน่จริงเอางามึงออกมาบัว อืม ดูครับคุณตาขยันมากเลยครับไป เอานั่นเอานี่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาหูใส่กันแล้วจุดเมาชื่นนี่เปิดงานรับเลยฮะชื่นบอก กูกับมี่คือคือสั่นกว่ามึงวะ อืม คือสั่นกว่าวะ อ่าชื่นสนใจคุณลุงเหมาครับ ว่ายมาสั่งงานบ่ เจอมาสั่งเมียเขาไป เออเออ คนละคนโอ้โหมีความพยายามอยากเล่นนะครับ เออดมดูครับ เชฟ ตอนสมัยที่คุณ ลุงเหมาเป็นเด็กนี่เคยไปอยู่กับคุณตาตุ๋ยด้วยนะ ก็เป็นน้าหลานกัน เจ้า น่า เป็นงานนี่หว่าครับ อาจจะเฮ้ย นี่นะฮะ นี่ ปั๊บปั๊บเนี่ยขาอ่อนไหน มะช้างงาบ่ สนใจชื่นใจบ่ช้างสาว โอ้ นอนเล่นนะครับ คุณตา ชื่นใจนี่ปล่อยเขาไปทั่วนะ นะ นอนเล่นนะครับนี่ นะครับ หน้าหลานคุยกัน แม่ของลุงเหมาเนี่ยเป็น พี่สาวนะครับ เป็นพี่สาวของคุณตาตุ๋ยนะ ส่วนพี่เล็กนี่ก็เป็น เป็นรุ่นผมนะ คือพี่เหมาเป็นรุ่น เป็นรุ่นหลานนะ ก็ เป็นรุ่นแม่ผม พอลุงเหมามีลูกคือพี่เล็กก็เป็นรุ่นผม ศักดิ์เขาเรียกว่าศักดินา หรือว่าศักดิ์เท่ากันนะ ศักดิ์รุ่นลูก อือหือ ชื่นนอนเล่น คุยบัวหน่อย ลมมาจอยครับ วันนี้เช็ดวันนี้ มาเล่นกับกูนี่ อืม เป่าแล้วครับ เป่าแล้วครับ เป็นว่าเดี๋ยวคุณลุงเหมาแกมาธุระนะครับ เดี๋ยวผมไปคุยธุระกับแกก่อนเด้ออืมอืมดูว่าดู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  มีการอยากคุยอยากเล่นอยากอืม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 เออเอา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 เล่นกันนะ เอาขาบ่ฮอด ขามึงสั่นวะ ไม่ใช่ขาไม่ถึงนะ ขามึงสั่น เออ ขามึงสั่น โอ้ เตะโดนงวงกัน โอ้ ขาสั่น ขาสั่น เตะไม่ถึงนะครับ ขาสั้น ขาสั่นเอ้ย จึ๊บจึ๊บจะจะจะคือโอ้ยนี่ว่าขากูสั่นบ่ ว่าขาผมสั้นเหรอ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวจัดการเลยนะ ชึบเอ้ย นี่นะ โอ้เหยียบโจ้โอ้โห เกือบโดน มันจะปั๊บปั๊บโอ้โหสับขาหลอกอีกแหม่ จะปั๊บโอ้ยังยังยังบานโอ้โห อืม หายจกด่างไหมหายจกด่างไหม จกด่างไหมอ่า อืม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 ดูดูดู สนใจแล้วอยากมาเล่นกับเขาอะ ดูไปดูมาเนี่ยแววตาเหมือนกันครับลูกตาเหมือนกันแต่แค่ลักษณะการมองต่างกัน อืม โอเคนะครับสวัสดีครับ